นี่ก็จะเป็นช่วงครึ่งวันบ่ายนะครับ ว่าผมจะมีกิจวัตรทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะฮะพวกนี้เขาจะค่อนข้างตื้นพระตื้นตอนนี้ที่ผมเป็นร้อยเลย มันก็ปล่อยได้ค่อนข้างลำบากหน่อยครับ ถ้าอยากจะเก็บก่อนได้
เก็บเหรอ เก็บไว้ก็อยู่ในถุงเหมือนเดิม
ไม่รู้ราคาแต่บอกให้ผมวิ่งมาดูหน่อยเชื่อมั่นนะฮะแล้วพอผมวิ่งไปแล้วกลับมือเปล่าอย่างนี้ผมไม่ขอค่าน้ำมันนะครับแต่ผมเสียความรู้สึกนะฮะจะมาหลอกถามราคาผมแล้วเอาราคาผมไปค้ำให้คนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่าเลยนะครับมันเสียเวลาครับแล้วก็เสียความรู้สึก คืออยู่ในกล่องนี้ไง แล้วมีคำค่ารุ่นแรกประมาณ10กว่าองค์ พี่ก็ลองคิดดู10กว่าองค์องค์ละ 7,000 8,000 10,000 12,000เงี้ย
อืม
ถ่ายยังโอเคถ่ายไปเลย ครับผมกาวในพระเครื่องนะครับวันนี้ก็มาเช่าพระกับคุณพี่เขานะฮะคือตอนแรกเขายังไม่สะดวกถ่ายคลิปทีนี้พอคุยไปคุยมาก็โอเคให้ถ่ายคลิปในครั้งนี้นะครับตอนนี้ที่จบราคากันไปแล้วจะมีเป็นพระคำข้าวรุ่นแรกจบ2องค์แรกนะฮะถือว่าในสภาพสวยเลยตอนนี้กำลังคัดอีก5องค์นะฮะคุยราคากับคุณพี่เขาไป 6,000 คือพระของคุณพี่เขาเนี่ยสภาพพระไม่ได้หนีห่างกันมากแต่จะมีองค์หัวที่เช่าพี่ไปองค์ละ 10,000
11,000
11,000นะฮะ เมื่อกี้คุยกันเรื่องนี้ใส่กล่องพลาสติกอย่างนี้นะ <laughs> คือใส่กล่องพลาสติกอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าถ้าเกิดขนย้ายแล้วมันมีการหล่นปุ๊บเนี่ยกระท้อแตกหักแน่นอนครับก็เลยคุยกับพี่เขาไปเมื่อกี้ วันนี้พี่เขามีทั้งพระคำข้าวรุ่นแรกแล้วก็รุ่น2พระหางหมากด้วยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นดูกันว่าจะได้อะไรติดกลับไปบ้าง โอเคครับอันนี้ผมคัดมา5องค์ครับที่คุยไว้องค์ละ 6,000 5องค์ก็เป็น
30,000
30,000 อันนี้องค์ละ 10,000
เป็น 52,000
เป็น 52,000 ครับเอาอะไรต่อดีครับคุณพี่หรือว่า
ก็รุ่นสอง
รุ่น2ตอนนี้ผมรับอยู่1,000บวกลบเป็นราคาปัจจุบัน
มีกี่ มีกี่ มีกี่องค์
รุ่น2สร้าง5ล้านองค์
อ่า
ทำให้ทางวัดเนี่ยยังไม่หมดแล้วราคาเล่นหาส่วนใหญ่จะเป็นพิมพ์ตื้นพิมพ์ตื้นคือพระไม่ได้คมมากราคาก็จะลดหย่อนลงมา อย่างรุ่นแรกที่หลายๆพันเป็นหมื่นเพราะว่าสร้างแค่แสนองค์
บวกลบไม่เกินเท่าไหร่นะ
ก็เดี๋ยวผมขอดูสภาพก่อนละกัน
ได้ได้
แต่อย่างพระปิดทองอย่างเงี้ยครับบางทีก็จะมีปิดทองเดิมวัดด้วยแต่ราคาไม่ได้ต่างกันเยอะไม่ใช่ว่าปิดทองกรรมการหรือว่า
อ่า
อะไรงี้นะก็คือในสมัยนั้นคนเขาไปบูชาเนี่ยเขาก็จะมีการปิดทองที่วัดด้วยเพิ่มเงินอีกหน่อย แต่ถามว่าแพงกว่าไหมอยู่ที่สภาพผมว่าพระเขาคมดีนะครับ พระของพี่คมดีเลยถ้าอยู่องค์ละประมาณ1,000ได้ไหม แต่อันนี้ถือว่าสวยเดิมดีผมก็บอกได้พันกว่าๆหน่อย อันนี้ต้องให้ของพี่อยู่1,000ถ้าของพี่โอเค
8,400เหรอ
อันนี้มาถึงปิดทองก่อนนะครับ
ใช่อันนี้คือบวกลบผมบวกลบหมดเลยไงคือรวมถ้าเกิดว่าตี900อะไรเงี้ย
ต้องต่ำกว่านั้นหน่อยเพราะว่าออกได้ประมาณนั้น
อ๋อ คือรับเท่าไหร่นะไอ้ที่ว่า
เอางี้แล้วกันพี่ผมถือว่าพระสวยดีนะ
อ่า
คู่นี้ผมให้พี่ 2,500 องค์ละ 1,250
อ่าฮะ
เอาไหมอันนี้ให้เพิ่มอันนี้รู้สึกถูกใจดี
1,250
คู่นี้ 2,500 จบคู่นี้ก่อน
2,500 อ่าฮะ
ดีไหม
อ่าโอเค
ส่วนพวกนี้เดี๋ยวบวกลบสภาพกัน
อืม
พี่ได้ตัดสินใจง่ายนะ พวกนี้เขาจะค่อนข้างตื้นพระตื้นตอนนี้ที่ผมเป็นร้อยเลย มันก็ปล่อยได้ค่อนข้างลำบากหน่อยครับ อย่างองค์นี้ครับพี่ลองดูที่บริเวณปลายซุ้มครับ ซุ้มด้านนี้เนื้อเขามีก่อนไปหน่อย
นะฮะ
พวกนี้สภาพก็ลดหย่อนมาไม่ได้แพงมาก
นี่เป็นปลายปั๊มแล้วพิมพ์แม่พิมพ์แล้ว
หลายบ้านพี่บางบ้านเป็นร้อยองค์สภาพหย่อนกว่าพี่อีก
ใช่ ทั้งหมดกี่องค์นะรุ่นสองหกองค์
ตอนนี้6องค์ครับพี่
ตีเป็นเท่าไหร่
ถ้าอยู่ประมาณ600ได้ไหม24 36
36 36ก็ตีบวกไปก็เป็น4,000 สี่ <laughs> พอดี
6 6 32
มันเป็นปัดศูนย์ไปไง6 6 4 2 6 6
2 12 24 36ถ้า35นี่ 2,500ผมว่ามัน
3
work นะเพราะอันนี้ผมให้พี่เพิ่ม
อ๋อ เท่าไหร่นะอันนี้อ่ะ
อันนี้คู่ละ1,200 1,200 2,400
6 1,200 12 2 24 36 24 48
3,600ถ้า3,600อันนี้บวกกับ 2,500แล้วลดให้ผม 100 โอเคไหมพี่
36 36 อ๋อ ลบ100อ่าโอเค คุณโอเคอยู่ผม คุณคุยง่ายดีผมชอบ
ครับคือเราไม่ได้ให้ราคาแบบว่าองค์นี้ผมปล่อยได้ประมาณ700ถึง1,000ผมไม่ได้ให้พี่200นี่
เนี่ย
ผมให้ราคาที่แบบมันจะเพดานแล้วไงมันทำให้เราคุยกันง่ายอย่างพระหางหมากอยู่ประมาณ 2,000 บวกลบ แต่ตอนนี้ถ้าไม่สวยไปยากมากในชั่วโมงนี้นะพี่อัดคลิปกันนะ แล้วของพี่ส่วนใหญ่จะเป็นพิมพ์พระพักลายทั้งนั้นเลยหน้าเขาจะมีขีดนะครับพิมพ์นี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยแพง ถ้าอยากจะเก็บก่อนได้อันนี้แล้วแต่ทางลูกพี่กับลูกพี่จะพิจารณา
เก็บเหรอเก็บไว้ก็อยู่ในถุงเหมือนเดิมอ่ะ
คืออันนี้เขาเป็นพิมพ์พระพักลายครับพิมพ์นี้จะไม่ค่อยได้แพงมากบริเวณพระพักท่านจะเป็นขีด
2,000 บวก2,000บวกลบเหรอหรือว่า
อันนี้ไม่ถึง 2,000 อันนี้อยู่ประมาณพันกลางๆ
เอาอันนี้ก่อนดีกว่าอันนี้ก่อน
อันนี้ไม่ได้รับ
อันนี้อะไรไม่เล่นเลยใช่ป่ะ
นะครับ
อ๋อไม่เกี่ยวนะ
อันนี้ถ้าอย่างนี้ผมไม่ได้รับนะครับสมเด็จ
อ๋อนึกว่า
แนะนำเรื่องการเก็บรุ่นแรกเก็บไว้ได้ เปอร์เซ็นต์ที่ราคาจะสูงขึ้นมีถ้าพระพี่ไม่ได้มีต้นทุนอย่างเงี้ยเก็บได้แต่อย่างผมเก็บทีก็ต้นทุนมีอะไรเงี้ยถ้าเก็บรุ่นแรกก่อนดีกว่า
ไอ้ผ้ามานี่ก็คือเก็บไว้ก่อน
แล้วแต่
ก็เก็บไว้ก่อนก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงอาจจะมีอย่างอื่นมาเพิ่มเติม
ยินดีครับ
เพราะว่ามันต้องค้นอีกเยอะอันนี้คือเราต้องมานั่งคัดบางทีทั้งวันนะคัดไม่หมด
เอาเข้าใจ
โอ้โห นี่เขาแบบอะไรไม่รู้เก็บแบบ ไม่มีอะไร
ทีนี้ก็จะเป็นองค์ปฐมครับ
อันนี้คือจบแล้วนะว่า
ครับผมก็จบไปเป็นมีพระคำข้าวรุ่นแรก7องค์แล้วก็มีพระคำข้าวรุ่น2อีก8องค์นะครับต่อไปเขาก็จะมีนี่นะครับที่คุณพี่เขาเตรียมมาเป็นสมเด็จองค์ปฐมรุ่น3อย่างองค์ปฐมรุ่น3ครับพี่มีราคาในใจกันไหมครับ
อ่า
คือรุ่นนี้เขาไม่ได้แพงมากถ้ารุ่น2เนี่ยอยู่ประมาณ 40,000 50,000 ถ้ารุ่นแรกเป็นแสนแต่รุ่น3นี่ตอนนี้อยู่มาหลักพัน
อันนี้อยากเก็บไว้ก่อน
ถ้า
หลักพันยังดีกว่าเพราะว่าถ้าเก็บไว้นานๆเนี่ยไม่แน่
ใช่ อันนี้ก็น่าเก็บเพราะว่ารุ่น2ราคาไปไกลแล้วอย่างรุ่น3ตอนนี้มันอยู่ประมาณพันปลายถึงหมื่นไงคือยังไม่ได้แพงอีกอย่างไม่มีต้นทุนแนะนำว่าเก็บกันก่อนดีกว่านะครับ
เพราะว่า
วันนี้ติดมาเท่านี้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับที่จบไปเดี๋ยวผมบวกให้พี่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวพี่บวกพร้อมผมได้ไหม
58,000
โอ้บวกแล้ว บวกแล้วเหรอ
52,000บวก6,000เป็น58,000
โอ้โหผมไม่ทันเลยนะวันนี้ โอ้โหพอดีเป๊ะ 58,000 โอเคครับเดี๋ยวผมโอนให้นะครับ
ครับ
ขออนุญาตปิดคลิปก่อนพอดีใช้เครื่องนี้ อัดวิดีโอครับก็จบไปแล้วนะฮะใครที่มีวัตถุมงคลสายวัดท่าซุงของหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ส่งมาผมได้นะครับที่ LINE @pnts19 ส่งภาพพร้อมราคาและเบอร์ติดต่อนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมีการประเมินราคาเบื้องต้นแล้วมานัดสถานที่กันนะครับวันนี้ก็ฝากกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะวันนี้ผมและพี่ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมโอนเงินให้เลยนะฮะ
ครับ
มา หลังจากที่ไปเช่าพระกันมาเสร็จแล้วนะครับผมก็จะกลับมาแกะพัสดุที่พี่ FC จากต่างจังหวัดส่งมานะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะได้เช่าพระรุ่นอะไรเพิ่มเติมอีกและจะได้จบราคาหรือเปล่านะฮะผมก็แกะไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับทีนี้ก็เลยคิดขึ้นได้ว่ามาถ่ายคอนเทนต์ให้พี่ๆได้รับชมกันต่อดีกว่านะครับอย่างนี้รู้สึกว่าส่งมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้เช่าอะไรบ้าง นี่ผมแกะผ้ายันไปแล้วนะครับมีธงพิชัยสงครามผืนเล็กอยู่ด้วยกัน5ผืนนะครับแล้วก็จะมีผืนใหญ่ อันนี้เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดตำหนิเพิ่มเติมนะครับว่าตรงตำราที่เช่าหากันหรือเปล่านะครับต่อไปก็จะมีอย่างนี้เป็นเข็มกลัดที่ระลึกครบรอบวันเกิดนะครับอย่างแบบนี้ไม่ทันหลวงพ่อฤาษีนะครับจะเป็นของยุคท่านเจ้าคุณอนันต์ยังไม่ได้มีราคาเล่นหานะครับแบบนี้ต่อไปก็จะเป็นนี่นะฮะนี่เขาแพ็คมาอย่างนี้เลยนะผมก็เพิ่งแกะกันต่อนะครับ นี่ก็จะมีพระคำข้าวอันนี้น่าจะเป็น ตลับเงินนะครับ เป็นพระคำข้าวรุ่น2พิมพ์พระบาทขีดนะครับแล้วก็จะมีเป็นพระหางหมากอันนี้จะเป็นพิมพ์ ข้างขีดฐานตุ่มนะฮะ พระมีบิ่นมุมนี้นิดนึงนะครับ ชุดนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเจ้าของตีราคาคร่าวๆมาประมาณ 27,000 นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทีนี้เดี๋ยวต้องมาดูสภาพอันนี้เป็นองค์ปฐมรุ่น3ถ้ารุ่น3เขาจะมีเนื้อเกินนะฮะตรงบริเวณฐานองค์พระนะฮะ เขาจะมีเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับถ้าเป็นรุ่น3แต่องค์นี้เพื่อให้ชัวร์อาจจะต้องแกะกรอบทองนะครับพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีเข็มกลัดมงกุฎเพชรอันนี้เป็นตัวหนังสือเล็กนะฮะปี2528แบบนี้แพงสุดนะฮะอยู่ประมาณพันกลางๆแต่ถ้าเป็นตัวหนังสือพระราชพรหมยานทางวัดยังมีให้บูชาอยู่นะครับ ทางวัดให้บูชาอยู่ 1,600 บาท หรือว่าบ้านสายลมกรุงเทพก็มีนะครับอย่างอันนี้ไม่ต้องแกะเลยฮะเห็นงี้รู้เลยใช่ไหมถ้าเป็นผ้าผงลักษณะแบบนี้นะครับไม่ทันของหลวงพ่อวัดท่าซุงนะครับเป็นยุคของท่านเจ้าคุณอนันต์ ยังไม่ได้มีเรทราคานะครับ นี่เป็นเหรียญกูผู้ชนะอันนี้ต้องแกะดูหน่อยนี่เป็นสามัคคีมีสุขนะฮะ ถ้าเป็นชุบทองอย่างนี้รุ่น2นะฮะ มีผิวจะเปิดหน่อย รุ่นนี้สวยๆก็ไม่ได้แพงมากนะครับ300-400ไม่ได้แพงทีนี้ก็ต้องดูว่าราคาจะจบหรือเปล่า ถ้าไม่จบก็ต้องขออนุญาตส่งกลับคืนนะครับ เพราะว่าปัจจุบันพระหลวงพ่อบางรุ่นก็ขยับขึ้นบางรุ่นก็ราคานิ่งๆนะครับ ซึ่งบางทีผมก็จะเช่าในราคาที่ผมพอถือไหว ก็ไม่ได้ว่าต่ำเกินไปนะครับมันก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะช่วงนี้อย่างเหรียญนี้เป็นเหรียญมหาราบหรือว่าเหรียญขวัญถุงรุ่นแรกนะฮะเหรียญนี้รู้สึกจะเป็นปี 2519นะจะเป็นชุบนิกเกิลด้านหลังจะลงคาถามหาปุญโญมหาลาโภพระวันตุเมนะฮะ เหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่พิธีดีเหมือนกันแล้วก็ชื่อดีอยู่แล้วนะฮะเหรียญขวัญถุงเหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะพันบวกลบ ต่อไปนี้น่าจะเป็นแหนบนะฮะโอ้ถ้าแหนบอย่างนี้ไม่ทันหลวงพ่อวัดท่าซุงนะฮะไม่มีราคานะครับ คือวิธีการแพ็คนี่ก็แถบน่ากลัวเหมือนกันนะแพ็คนี้ พอตอนที่ผมแกะมาองค์ปฐมสามเหลี่ยมทองคือไม่ได้ใส่ bubble หรือใส่ซองมาเลยนะฮะพี่ๆจะแพ็คพระไปไหนตอนไหนก็ควรระวังกันด้วยนะครับอย่างนี้เป็นแหนบรุ่น4อย่างนี้ของหลวงพ่อฤาษีนะครับอย่างนี้มีราคา200 <laughs> ไม่ได้แพงมากนะฮะแต่พุทธคุณดีเหมือนกัน นี่ก็รุ่น4เหมือนกันครับนี่ก็ไม่ได้ห่อ bubble มาเลยนะครับ นี่เหรียญอะไรวะ คืออย่างพี่ๆที่จะส่งพัสดุมาให้ผมนะครับก็ติดต่อผมได้ทาง LINE @gnts19 นะครับมีตัวแอดด้านหน้าด้วยนะฮะ @gnts19 ส่งภาพแล้วก็ราคาเบื้องต้นมาพูดคุยกันก่อนนะฮะถ้าราคาผมมองว่าพอมีมุมไปไหวเนาะก็เดี๋ยวจะให้ส่งพัสดุมาเพื่อที่จะได้พูดคุยราคากันอีกทีนะครับแต่ถ้าบางทีราคาแพงไปผมมองว่ามุมผมไม่ไหวก็จะขออนุญาตผ่านก่อนนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระที่ได้เห็นจากภาพแล้วก็มุมของผมด้วยนะที่จะไปออกต่อแล้วมีการรับประกันการันตีอะไรต่างๆให้กับคนที่มาเช่าบูชานะครับนี่จะเป็นเหรียญกูผู้ชนะเหมือนกันชุบทองนะครับรุ่นนี้ก็มีงานเลียนแบบเห็น 300-400 ก็มีนะฮะเดี๋ยวผมต้องไล่เช็คอีกทีนึงเพื่อความละเอียดช่วงนี้ก็เช่าเก็บไว้เยอะครับไม่ได้ออกอีกบานเลยนะผมพระที่เก็บไว้ผมแกะช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีนะครับก็จะมีพี่ๆหลายท่านนำพระหลวงพ่อมาแบ่งปันเยอะมากอย่างนี้จะเป็นแหนบรุ่น3นะครับพระพักด้านหน้าจะไม่เหมือนกัน แหนบไม่ได้แพงเลยครับราคาพอๆกันนะฮะอ๋อนี่มีรุ่น5เป็นรุ่นสุดท้ายที่ทันพระเดชพระคุณหลวงพ่อพุทธาภิเษกครับนี่เป็นรุ่น4ครับชุบนิกเกิลต้องค่อยๆได้ดูสภาพพระอีกทีนะครับประเมินให้เป็นองค์ๆไป ดูกันอย่างละเอียด บางทีบางท่านส่งมาก็อาจจะต้องรอสักวัน2วันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าพระถึงแล้วผมสะดวกเลยผมก็จะแกะพัสดุให้ทุกท่านอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ละวันก็จะมีคิวไปเช่าพระผมก็ต้องนั่งทำคลิปตัดต่ออีกนะครับในทุกๆวันแล้วก็ถ่ายภาพพระอีกที่ผมกำลังหัดไว้นะฮะยังไงก็ฝากทุกท่านกดติดตามช่อง YouTube กาวในพระเครื่องกับ Facebook นะฮะทุกๆแพลตฟอร์มเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับอันนี้เป็นเหรียญรู้สึกว่าออกจังหวัดลพบุรีนะครับรุ่นสร้างวิหารวัดม่วงศิลาทองนะฮะ อย่างเหรียญรุ่นนี้ด้านหลังเป็นหลวงพ่อนะครับ ปัจจุบันน่ายังไม่มีราคานะครับผมไม่เคยเช่าเลยไม่เคยเห็น อันนี้อาจจะต้องขออนุญาตส่งคืนนะครับเดี๋ยวลองโทรหาเจ้าของดูอันนี้เป็นสามัคคีมีสุขนะฮะอันนี้เป็นแบบทองแดงนะครับไม่ได้ชุบทองนี่ก็อยู่มา 400-500 ครับไม่ได้แพงมาก แล้วก็จะมีพระคำข้าวพระหางหมากในกล่องนี้อีกนะนี่เป็นรุ่น2พิมพ์พระบาทขีดครับน่าจะเคยจับบริเวณหน้าพระมานะฮะเท่าที่เห็นนะเพราะผิวเขาจะเหลืองๆบริเวณหน้าคือบริเวณตำแหน่งมือพอดีเลยอย่างเงี้ย กับตรงหัวเข่านะผิวเปิดอย่างนี้เสียดายมากแต่ก็รับเช่านะถ้าราคาโอเคผมก็ยังรับเช่าอยู่นะครับ แต่ทีนี้พระบางทีไม่ได้สวยมากก็จะออกยากนิดนึงนะฮะยังไงท่านที่มีพระหลวงพ่อจะส่งมาแบ่งปันผมก็ส่งมาทางไลน์ก่อนแล้วมาพูดคุยราคาเบื้องต้นกันก่อนดีกว่านะครับท่านใดมีตัวเลขอยากได้อะไรยังไงแจ้งผมมาได้เลยนะฮะไม่ต้องมาหลอกถามราคาผมนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้พูดกันตรงๆเลยนะฮะ
เฮ้ย สมองเบลอไอ้สัตว์ท่อนแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
แต่ถ้าจะมาหลอกถามราคาผมแล้วเอาราคาผมไปค้ำให้คนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่าเลยนะครับ มันเสียเวลาครับ แล้วก็เสียความรู้สึก แต่ถ้าบางทีประเภทไม่รู้ราคา แต่บอกให้ผมวิ่งมาดูหน่อย เชื่อมั่นนะฮะ แล้วพอผมวิ่งไปแล้วกลับมือเปล่าอย่างนี้ผมไม่ขอค่าน้ำมันนะครับ แต่ผมเสียความรู้สึกนะฮะ อย่าทำแบบนี้เลยนะ ใครที่ไว้ใจเชื่อมั่นในตัวผมก็ส่งมาทางไลน์แล้วกัน เป็นกิ่งชุบทองนะครับ แต่กิ่งอะไรยังมองไม่เห็นนะครับ รุ่น3นี่เขาจะมีเนื้อเดียวนะครับ คือเป็นเนื้อทองแดงชุบกระไหลทองนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินกับเนื้อทองคำจะมีแค่องค์ปฐมรุ่น2เท่านั้นครับ เขาเรียกแบบมองไม่เห็นนะจะต้อง แกะดูนะ เพราะว่าทองสภาพค่อนข้างใช้มาเลยนะ ทองนี่แบบเห็นไหมมีคราบแดงๆนะเนี่ย สภาพใช้เลยนะ นี่จะต้องขออนุญาตเจ้าของแกะดีกว่านะครับ เพื่อความละเอียดนะครับในการเช่าหา ผมจ่ายเงินแล้วจบนะครับ ไม่มีการไปร้องขอคืนนะครับ แต่ถ้าทุกท่านมาเช่าผมยังไงผมมีการรับประกันการันตีให้อยู่แล้วนะฮะว่าพระที่ได้ไปพระแท้แน่นอนนะครับ แต่เวลาผมเช่าไม่เคยขอคืนใครนะครับ อาจจะต้องละเอียดหน่อย ทีนี้ผ้ายันนี่เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมด้วยนะครับใน EP ต่อไป ก็ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะฮะ หลายท่านขอมาวันนี้เดี๋ยวจัดให้แล้วได้มาเยอะเลย ปัจจุบันที่เห็นนะครับผืนใหญ่งานเลียนแบบค่อนข้างใกล้เคียงมาก ผมก็เลยต้องเอาผืนที่ผมเก็บไว้ส่วนตัวนะครับ มาเทียบดูด้วยว่าตำหนิตรงกันหรือเปล่า เพื่อความชัวร์ในการจะแบ่งออกให้พี่ๆทุกท่านที่มาเช่าต่อกับผมนะฮะ ต้องเล่นพระที่แท้ดูง่ายนะฮะในสเต็ปผมนะครับ เช่าพระเก็บพระต้องเอาพระแท้ดูง่ายนะฮะ ใครเห็นก็ดูแท้ ใครเห็นก็อยากเช่าต่อนะครับ พี่ๆคิดว่าแท้ไหมครับ ไหนใครว่าแท้คอมเมนต์มาหน่อยนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มจะครึ่งนะครับ ไม่รู้พี่เขานอนแล้วหรือยัง เดี๋ยวลองทักไปก่อน อันนี้จะเป็นภาพเบื้องต้นที่พี่เขาส่งภาพมานะฮะ บอกเลยว่าดูลำบากมากนะฮะ อันนี้เปิดให้ดูนะครับ อันนี้ดูง่าย ถ่ายอย่างนี้ดูง่ายนะครับ แต่ที่ดูยากในชุดนี้ครับ ดูไม่รู้เรื่องเลยนะว่าสภาพพระเป็นยังไง พี่เขาตีมา 30,000 ให้ดูนะผมขอผ่านก่อน เพราะว่าราคาห่างนะฮะ คือถ้าราคาห่างไปผมจะไม่เช่าเลยไม่ต่อด้วย เพราะรู้สึกว่าจะเกรงใจทางเจ้าของมากๆนะครับ กลัวจะเสียความรู้สึกอะไรต่างๆนานาด้วย ก็เลยขอผ่านก่อนดีกว่า แต่อันนี้เขาก็บอกว่าการไหนรับได้เท่าไหร่ คือตอนนั้นผมคำนวณราคารู้สึกจะอยู่ประมาณหมื่นหน่อยๆ เพราะว่าผมไม่เห็นสภาพด้วย แล้วก็เป็นราคาที่ผมต้องเช่าถือไหวแล้วสามารถเช่าคนอื่นได้เรื่อยๆนะฮะ ก็ต้องว่าตามสภาพ จะมาเช่าถูกทุกองค์ก็ไม่ได้ เราต้องว่าตามสภาพ ระหว่างรอพี่เขาลองคำนวณราคาดีกว่า เช่าไหวเท่าไหร่ เพราะผมก็จะดูราคาจากการที่ผมปล่อยใน live ล่าสุดนะ ว่ารุ่นไหนผมมีมุมไปได้เยอะ ซึ่งผมก็จะบวกราคาไม่ได้เยอะมาก เน้นแบ่งปันทุกท่านแล้วก็สามารถช่วยเหลือเวลาทุกท่านจำเป็นต้องใช้เงินนะ ก็เช่ากลับคืนได้ ไม่ได้เป็นราคาที่เช่าไป 50,000 ปล่อยคืนเหลือ10,000เดียวอะไรอย่างนี้นะครับ ในช่วงนี้คนปล่อยพระเยอะครับในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับ อย่างกรอบเงินอย่างเงี้ยนะครับ ทำก็ต้องมีพันบวกลบนะผมคิดว่าถ้าทำใหม่นะพอมาปล่อยก็อยู่ประมาณไม่กี่ร้อยนะครับแต่งตัวนิดหน่อยบวกราคาได้นิดหน่อย แนวแต่ละรุ่นราคาไล่เลี่ยกันนะครับมีแค่รุ่นแรกที่จะแพงหน่อยอยู่ประมาณ500บวกลบนะถ้าเป็นรุ่นแรกนะโอ้ถม3ตอนนี้ราคาไม่ได้แพงมากอยู่พันปลายๆสวยๆอาจจะหมื่นหน่อยๆนะฮะในสภาพสวยตอนที่ผมเข้ามาเล่นนะฮะตอนนั้นก็หมื่น หมื่นหนึ่ง 12,000นะตอนนี้ราคาก็แล้วแต่สภาพสวยๆก็ยังเช่าราคาดีนะองค์นี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นกิ่งอะไรด้วยนะฮะแล้วเนี่ยเขาจะมีคราบนิดหน่อยผมไม่รู้ว่าเลี่ยมเนี่ยโดนองค์พระหรือเปล่าแต่ก็ถือว่าพระเดิมดีนะครับแต่ทองนี่สภาพใช้อะทองไม่รู้จะตียังไงดีจะตีราคาทีก็ต้องแกะนะอันนี้ผมบวกคร่าวๆก่อนนะรวมทองนี่สัก10,000แกะดูถ้าสภาพโอเคก็เพิ่มให้คุณพี่เขาอีกหน่อยนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรทราคาตอนนี้จะปล่อยได้เท่าไหร่นะฮะ ต่อไปเป็นคำข้าวเลี่ยมเงินอย่างองค์นี้สวยนะองค์นี้ของคุณพี่เขาสวยเลยพิมพ์คมเลยสวยเลยอะผิวถูกใจแต่ก็เสียนิดนึงเห็นไหมพระนาสิกเขานิดเดียวเอง แต่ผมว่าสวยนะเอาจริงผมว่าชอบนะตีให้ไป 3,500 แล้วกัน อีกองค์นึงหน้าช้ำมาหน่อยองค์นี้สู้องค์เมื่อกี้ไม่ได้เลยนะ องค์เมื่อกี้นี่แชมป์เลยแชมป์ในตองอูกาวในเลยนะองค์นี้ตีให้700แล้วกันทีนี้พระหางหมากองค์นี้พิมพ์นิยม องค์นี้ผมก็ว่าพระคุณพี่เขา ถือว่าปั๊มได้โอเคนะเราจะมีเลี่ยมเลี่ยมเนี่ยเขาจะมีกระท้อนะฮะมุมขวามือ มีบิ่นกระท้อเลยอะซึ่งพระนี้ผมก็ไม่รู้จะไปออกต่อได้เท่าไหร่นะเพราะล่าสุดสภาพแบบเดิมๆผมปล่อยได้พันหน่อยๆเองอันคู่นี้ตีให้ 3,000 แล้วกัน ลองตีให้พี่เขาก่อนต่อไปเป็นมงกุฎเพชรตัวหนังสือเล็กนะฮะแกะมาดูสภาพกันเลยเนี่ยนี่เข็มกัดล็อกไม่ได้ เขาน่าจะเคยไปขันไปอะไรมานะเคยไปบิดนะ เนี่ยมีตำหนิเลย นี่น่าปล่อยมาเกือบพันเอาคู่นี้ตีให้ 1,500 แล้วกัน ตัวหนังสือเล็ก900ตัวหนังสือพระราช600ต่อไปกูเพื่อนะชุบทองนี่ <laughs> อะไรลอกผมไม่รู้จะตีราคายังไงเลยอ่ะหอยก็ได้อยู่ประมาณ 200-300 เอาตีให้300แล้วกัน200กับ100นึงดันราคาให้เต็มที่นะผมจะไม่ค่อยเผื่อราคาเท่าไหร่ ก็พยายามอยากให้ราคาที่เต็มที่ที่สุด ก็เรียกได้ว่าเช่าก็เช่าไม่ไหวก็ผ่านง่ายดี อันนี้ทองแดงปล่อยแล้วอยู่ประมาณ 500-600 นี่ตีให้400ต่อไปแล้วผลพูนทวีเหรียญนี้ตีให้สัก600แล้วกันครับน่าปล่อยได้มาเกือบพันนี่ก็ไม่ได้เช่านานก็เดามุมไม่ออกเหมือนกันอันนี้เหรียญมหาลาภนะเหรียญชุบนิกเกิลเหรียญควันถุงอันนี้ตีให้1,000แมป7องค์ นี่น่าจะปล่อยได้มาสัก500ตีให้400แล้วกัน400พวกนี้ก็ตีอย่างละ100ครับเพราะว่าปล่อยได้มา 200-300 400 500 600 700 800 900 1,000 พอดีแนบ 1,000 ผ้ายันพิชัยผืนเล็กถ้าผืนเล็กนี่ปล่อยได้อยู่ประมาณพันบวกลบนี่ผมกะว่าจะอัดเล่นๆนะครับเนี่ย ปาไปครึ่งชั่วโมงแล้วแต่เดี๋ยวตัดต่อน่าจะไม่ยาวมาก ตีให้ผืนละ700แล้วกันครับอ่ะถ้าเราเช่าถูกราคาก็อยู่เหมือนเดิมฮะไม่ขึ้นสักทีเอามา เช่าให้ผืนละ700 75 35ผืนใหญ่นี่ประมาณ1,000 กว่า ปล่อยได้นะ ผืนนี้ตีให้ 1,500 แล้วกัน ง่ายดี บางองค์ก็อยากดันราคาให้เจ้าของได้ถึงที่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับด้วยว่าสภาพพระเป็นยังไงของแต่ละท่านนะครับแต่อย่างเคสนี้ผมได้เห็นสภาพแล้ว เดี๋ยวมานั่งไล่ดูแล้ว บวกราคากันเพราะราคาที่ผมให้ผมว่ายังไง ต้องมีสูสีกับที่เจ้าของอยากได้แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวลองบวกดูยอดที่บวกได้วันนี้นะครับนี่เห็นไหม ใกล้เคียงกับที่เจ้าของอยากได้พอดีนะครับ 27,000 เมื่อกี้เจ้าของเขาทักไลน์ผมมาแล้วครับเดี๋ยวลองโทรไปคุยดูเขาจะเป็นยังไงนะ reaction ถ้าเกิดสมมติผมขอต่อเขาอยู่สัก 20,000 ต้นๆเดี๋ยวต้องขออนุญาตเขาก่อนนะครับว่าถ่ายคอนเทนต์ได้หรือเปล่าถือว่าที่ราคาถึงเพราะว่าองค์นี้ด้วยนะในมุมผมนะที่ผมชอบ เพราะผมว่าองค์นี้สวย ถ้าองค์นี้ไม่สวยราคาไม่ถึงแน่นอนนี่สงสัยไม่ได้โทรไปหยอกล้อพี่เขาเล่นแล้วนะครับ <laughs> พอพี่ก็ติดธุระอยู่ก็เดี๋ยวคุยราคากับพี่เขาเลยดีกว่าว่าจะโอเคกับราคาที่เราให้ไปไหมในราคาที่เขาแจ้งมา 30,000 ผมคำนวณมุมแล้วน่าจะออกได้ประมาณที่เขาตั้งไว้ด้วยชุดนี้นะครับน่าออกได้ประมาณ 30,000 แหละคุณพี่ก็บอกแกะดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเราแกะกันเลยดีกว่านะฮะ น่าจะเป็นกิ่งหน้าใหญ่นะครับกิ่งหน้าใหญ่ชุบทองก็จะแพงกว่าหน้าเล็กนิดหน่อย ไม่ได้แพงกว่ามากกิ่งหน้าแบบไม่ชุบทองจะปล่อยง่ายกว่านะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเป็นอย่างนี้นะ แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละท่านนะฮะ เนี่ยนะกิจวัตรประจำวันของผมแต่ละวันตื่นมาเช็คไลน์แล้วก็เคลียร์นัดที่นัดไว้แต่ละวันนะพรุ่งนี้ก็มีนัดอีกวันนี้เช่าพระทุกวัน ปล่อยก็จะปล่อยในไลฟ์สดเป็นหลักนะฮะปล่อยทุกวันพุธวันอาทิตย์ 2 ทุ่มตรงทาง Facebook Page กาวในพระเครื่องนะฮะเช่าพระกลับมาถ้าอัดคลิปแล้วก็มานั่งตัดคลิปตัดคอนเทนต์นะคิดคอนเทนต์ดีว่าจะถ่ายอะไรดี หาอะไรพี่ๆได้รับชมเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อนะฮะ แล้วแกะพัสดุบ้างไม่มีวันหยุดเลยนี่สงกรานต์ผมก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะมีนัดอีกหลายเจ้าเลย ทองน่าจะประมาณสัก2 กรัมบวกลบได้นะผมว่า 2-3 กรัมอ่ะ นี่ถ้าลงคลิปแบบไม่ตัดต่อจริงนี่43 นาทีนะครับเนี่ย ไม่รวมกับที่ไปเช่ามาเมื่อกี้อีก มีบอกสะดวกโทรคุยสักครู่ได้นะครับเมื่อกี้ผมทักไป เดี๋ยวโทรเลยเดี๋ยวลองแกล้งหยอกล้อพี่ว่า 20,000 เนาะเดี๋ยวลองดูพี่เขาจะมี reaction ยังไงนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับก็ได้
ครับผมก้าวนายสวัสดีครับคุณพี่
ครับ
ครับขออนุญาตเอาถ่ายเสียงลงคอนเทนต์ด้วยได้ไหมครับ
<laughs> ได้ไม่เป็นไร
โอเคครับก็ตอนนี้ผมกำลังแกะองค์ปฐมเรียบร้อยแล้วครับคุณพี่
ครับอืม
คือเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีพระของยุคท่านเจ้าคุณอนันต์รวมมาด้วยนะครับที่เป็นกล่องสีชมพูครับ
อ่าไหนไม่รู้
เป็นเข็มกลัดสีชมพูครับที่ระลึกครบรอบวันเกิด
อ๋อใช่ใช่อันนั้นมันอันนั้นเป็นยุคหลังแถมไปก็แล้วกันไม่ได้ซีเรียสอะไร
ครับจะมีแล้วก็จะมีเป็นแหนบอยู่ชิ้นหนึ่งที่ไม่ทันหลวงพ่อเหมือนกัน
แหนบ
ใช่ครับแหนบกับพระผงคำข้าวองค์หนึ่ง
อ่าอ่า
ที่ไม่ทันหลวงพ่อนะครับเท่ากับว่าจะมีรายการที่ไม่ทันหลวงพ่ออยู่3รายการ
อ่าอ่า
ครับแต่พวกนี้ผมไม่ได้ไปปล่อยต่ออยู่แล้วครับผมก็ไว้แจกไว้ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยครับออกบุญ
ไว้แจกไว้ได้ที่รับบุญเรื่องอะไรกันแล้วแต่
ครับแล้วอีกเหรียญหนึ่งเหรียญที่ออกจังหวัดลพบุรีครับเหรียญนี้ผมไม่เคยเช่าหาครับเลยไม่รู้ครับ
ไม่เป็นไรก็ไอ้นี่พอดีพี่มันมีอยู่ไงก็เลยเอาให้ติดไป
อ๋อครับน่าจะไม่มีราคานะเพราะผมไม่เคยเห็นเลย
พี่ก็ไม่รู้ ไม่รู้ประวัติเหมือนกันก็พอดีได้มา
โอ้ปฐมสามก็ไม่มีกล่องมาให้ผมเนาะ
จริงๆมันมีนะพี่ไม่รู้เอาเก็บไว้ไหนแล้วได้มาก็ไปเลี่ยมเลยย้ายไปย้ายมาเป็นตำรวจมันก็ย้ายไปย้ายมามันก็เลยไม่รู้ว่าเก็บไว้ตรงไหนแล้วช่วงหลังมาพอดีมันจะเป็นต้องใช้อะไรต้องเอามา
อืม แบ่งปันกันครับแบ่งปันกันบูชา
มันต้องแบ่งปัน
ครับแล้วอย่างชุดนี้ทางคุณพี่ตีราคาไว้เท่าไหร่นะครับ30,000ใช่ไหมครับ
ลองดู เอาพอไอ้นี่เอาไปได้ก็ลองพิจารณาดู อันลองตีดูก็แล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ก็ที่ตอนเช่ามันก็ยอมรับว่ามันก็เช่าแพงอะนะแต่ที่เช่ามาตอนนั้นนะก็จะ
อืม
สมมติก็จะเช่าในกลุ่มแหละแต่ทีนี้เราจะไปเข้าไปในกลุ่มอีกมันนานแล้วไม่มีใครรู้จักแล้ว
อ๋อไม่หรอกครับลูกศิษย์หลวงพ่อเราไม่ทิ้งกันหรอก
ก็เลยเห็นกราวในอันนี้อยู่ก็เลยเข้าไปดูก็ว่าลองทักกราวในดู
ครับแล้วอย่างชุดเนี้ยครับคุณพี่พอลดแบบสุดๆเลยได้เท่าไหร่ครับ
อะไรตีเริ่มตีมาดีกว่าว่าพี่ก็ไม่รู้จะตียังไงเนาะเพราะว่า ก็ ยอมรับว่ามันก็ยังขาดอยู่นะที่ตีแต่ว่าเอาเท่าที่ พอเอาไปได้อย่างเงี้ยก็เข้าใจอยู่นะแต่ว่าพี่ก็ไม่รู้จะตียังไงเนาะก็ที่ตีที่บอกไปวันก่อนก็คือ ก็ตีตามไอ้ หัวกันไปแหละก็ไม่ได้ว่าลองตีมาพอเอาไปได้หรือเล่นได้
ถ้าอยู่ประมาณ 20,000หน่อยๆได้ไหมครับ
บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ สัก25ได้ไหม
ถ้าประมาณ22,000ได้ไหมครับ
22เหรอ
ครับ
พี่ขออีกสักพันได้ไหม
อืมมันก็เหนื่อยๆหน่อยครับพี่
เหนื่อย
<laughs> ว่าคำข้าวสวยดีนะแต่องค์หนึ่งที่ไม่ได้เลี่ยมครับเสียดายหน้าเขาช้ำไปหน่อย
องค์ไหนไม่รู้
องค์ที่ใส่กล่องพลาสติกอะครับ
อ๋อตอนแรกก็มันเอาวางด้วยกันแต่น้องพอดีช่วงย้ายบ้านอ่ะดีพี่ก็ไม่ได้เก็บของอะไรทุกอย่างด้วยตัวเองนะบางทีก็ขายไปก็เยอะนะพี่ก็ยังเสียดายอยู่พอดีช่วงจังหวะ
มีหายด้วยเหรอครับ
มันก็มีนะพี่ก็เยอะเล่นหลากหลายหน้านะที่ช่วงหลังพี่ก็ไปเล่นพระใหม่พระอะไรมั่ง
อ๋อครับ
มันก็บางสิ่งบางอย่างเราก็นึกไม่ออกละผมไว้อะไรตรงไหนอย่างเงี้ยแต่คงไม่มีใครเอาละแต่คิดว่าหายนี่คืออาจจะเราอาจจะไป
ลืมไว้ที่ไหนอะไรเงี้ยเหรอครับ
ใช่อย่างประมาณนั่นแหละ ตีเพิ่มให้ที่นิดได้ไหมล่ะหรือมันจะยังไง
ก็สัก22,000ไม่ได้เหรอครับพี่
โอเคไม่พี่พูดไม่ยากแล้วอ่ะมันพอไปได้ก็โอเค
ครับครับคุณพี่ครับก็เดี๋ยวผมเกรงใจด้วยครับ
ไม่เป็นไรเราคุยกันแบบไอ้นี่ พี่พอดีพี่จะเป็นต้องใช้ด้วยอย่างน้อยก็ได้รู้จักกาวในแม้ก็ได้เป็นทหารว่ากาวในเนี่ย
อ๋อเปล่าครับ
แบบเห็นตรงผมสั้นๆไม่เห็นก็โอเคนะเป็นคนที่ว่าก็ซื้อดีอยู่เดี๋ยววันหลังมีอะไรก็ไปจับกันอีก
ยินดีครับ โอเคครับคุณพี่เดี๋ยวผมรบกวนส่งเลขบัญชีมาให้ผมหรือยังครับเดี๋ยวส่งมาให้ผมอีกทีได้ไหม
ได้เดี๋ยวพี่ส่งในบัญชีให้
ครับเดี๋ยวผมโอนเงินให้เลยนะครับแล้วคุณพี่เช็คเงินก่อนนะ
ครับครับ
ครับโอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทางเจ้าของก็ยังไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วผมมีตัวเลขคือ27,000เจ้าของดูคลิปอย่าโกรธผมนะครับ อย่าโกรธผมนะสนุกสนุกกันนะฮะโอนให้คุณพี่เขาเลยแล้วคุณพี่เขาคุยง่ายด้วยนะครับเอาจริงๆผมเป็นคนที่คุยง่ายแล้วถ้าเจอคนที่คุยง่ายทำให้การดีลเจรจาเราจบกันได้นะครับและ happy ตอนนี้ผมโอนไปแล้วนะครับ 27,000เดี๋ยวผมจะลองตั้งกล้องทิ้งไว้สัก5 นาทีเนาะเดี๋ยวส่งสลิปให้พี่เขาแล้วดูว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ อ่านแล้วด้วยจะพิมพ์มาจะโทรมา ตั้งกล้องรอไปก่อน อันนี้คือผมไม่ได้มีการเตรียมไม่ได้มีอะไรมาก่อนนะฮะสดๆเลยแล้วก็แกะเนี่ยดูสภาพสดๆเลยถ้าพระที่สวยราคาเราก็จะให้ประเมินตามสภาพพระนะครับตอนนี้ชั่วโมงแล้วที่ผมอัดคลิป 4 ทุ่มแล้ว <laughs> จะไปตัดได้กี่นาทีเนี่ย พี่เขาก็ส่งสติกเกอร์มาเอาใจไปเลยครับ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวไม่โทรไปรบกวนพี่เขาแล้วดีกว่านี่ก็จะเป็นช่วงครึ่งวันบ่ายนะครับว่าผมจะมีกิจวัตรทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะฮะเสร็จจากนี้เดี๋ยวผมก็ต้องทำบัญชีเรื่องพระอีกอาจจะนั่งตัดคลิปวันนี้เลยเพื่อที่จะได้ on air นะครับแล้วก็ถือโอกาสดีในครั้งนี้มาสวัสดีปีใหม่ไทยสวัสดีวันสงกรานต์กับพี่ๆ FC กำลังในพระเครื่องทุกท่านนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงคล่องตัวทุกประการนะฮะคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นคิดได้เงินขอให้ได้เงินนะคิดได้ทองขอให้ได้ทองพอได้มาแล้วก็มาอุดหนุนเพจกราวในพระเครื่องเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเดี๋ยวคอนเทนต์หน้าถ้าไม่ติดอะไรเดี๋ยวทำคลิปผ้ายันให้รับชมกันและมีทีเด็ดด้วยก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะตอนนี้ขอตัว ลาไปก่อนสวัสดีครับยังไม่ไปนะครับเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ผมจะ live สดทาง Facebook เพจกราวในพระเครื่องนะครับทุกท่านมากดถูกใจมากดติดตามไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะแจกวัตถุมงคล3รายการที่พี่เขามอบมาให้ผมนะครับให้กับพี่ๆเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์กิจกรรมจะเป็นยังไงมาติดตามรับชมพร้อมกันในวันอาทิตย์นี้ 2 ทุ่มตรงนะฮะแล้วมาเจอกันนะครับทุกท่านครั้งนี้ไปจริงๆแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ